สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า มื้อนี้สาวแก้วก็พาทุกคนจ้ะเนาะ มายืนอยู่ที่วัดมะขามเด้อทุกคนเนาะ เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศ แล้วก็คนไทยเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน คือสาวแก้วเฮาก็สิมาเฮ็ดบุญคือกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นวันสาขบูชาเนาะจ้ะเนาะ บ่หรือว่า คนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนไทยหลายคักจ้ะ เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะจ้ะเนาะ ป่า สาวแก้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ กันเลยเนาะจ้า ว่าเป็นจั่งใดเนาะ คืออย่างเฮามาถวายสังฆทาน เฮาบ่ได้เตรียมเข้ามา เพิ่นสิมีถังให้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิมีให้ว่าคนเกิดวันหยังเนาะ สิว่าเพิ่นสิจัดไว้ให้เลยเนาะ วันเสาร์ วันพฤหัส กะคะแนนว่าหยอดในนี่เพิ่นก็แล้วแต่ศรัทธา กำลังศรัทธาเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ถือว่าสะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะ มาในวัดเนาะจ้า นี่เฮาก็เลือกวันพฤหัสเนาะ เพราะว่าสาวแก้วเลือกวันพฤหัส เกิดวันพฤหัสเนาะจ้า จ้า ก็เข้ามาในตลาดแล้วเนาะจ้า คนหลายคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันมาฆบูชา บ่หรือว่าสาขบูชา สาวแก้วก็บ่ค่อยมั่นใจนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศข้างในวัดมะขามเนาะจ้ะเนาะ คนเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญหลายเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คนไทยเนาะ บรรยากาศข้างอันในเพิ่นจ้า เพิ่นก็สิมีทางเข้าแล้วก็มีทางออกให้ทางนั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คือเลยคนไทยเพิ่นมักเฮ็ดบุญขนาดเนาะทุกคนเนาะ มีน้ำใจงามขนาดเนาะจ้า มักช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสคนเนาะทุกคนเนาะ คนไทยเพิ่นเนาะ ชมเชยแฮงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ สิมีตลาดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ตลาดเพิ่นนี่กว้างใหญ่ขนาดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิพาทุกคนย่างเลาะตลาดอันในวัดมะขามเลยเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว้าว คนเพิ่นคึกคักขนาดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เพิ่นสิมีเฮ็ดเป็นชุดไหว้เนาะทุกคน ผลหมากรากไม้เนาะจ้ะ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะจ้า ไปไหว้ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เข้ามาข้างในเนาะ วัดเพิ่นสวยงามขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิมี สวยงามขนาดทุกคน อันนั้นก็สิเป็นวัดศาลเจ้าใกล้ๆ กันเนาะทุกคนเนาะ สร้างบุญได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิมีอันต้นนี้ สวยงามขนาดทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในตลาดเนาะจ้ะเนาะ ปู๊ย หลังคาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแน่นหนาขนาดจ้า
มาวันนี้นึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว
นี่เพิ่นก็เริ่มกลับแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า 3 โมง 4 โมงเพิ่นก็สิเริ่มปิดแล้วเนาะจ้า เพิ่นเปิดตั้งแต่เช้าๆ เนาะทุกคนเนาะ คนหลายคักจ้า จ้า คนหลายคักทุกคน สวยงามคักขนาดเนาะจ้า
ทำอะไรของเธอ
นี่เพิ่นก็กำลังสร้างเนาะทุกคนเนาะ ป้า สวยงาม ศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อวัด ศาลเจ้า งามคักจ้าทุกคนจ้า คือว่าอันกราบไหว้เพิ่นนี่หลายคักเนาะทุกคนเนาะ เข้านี่ก็ได้ ให้เขาไปกราบไหว้เนี่ย บูชา นี่ไปบูชาดอกไม้เพิ่นมาเนี่ย คนเขาหลายคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ใช้ได้แล้ว ทำ
ทุกคนเนาะ จ้า เราก็จะพาทุกคนมาติดทองกันเลยนะจ๊ะเนาะ คนไปกะสิมาติดทองหลายนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้ะ บรรยากาศสวยงามขนาดจ้ะทุกคน ร่มรื่นค่ะจ้ะเนาะ นี่เราก็ได้มาสองแผ่นเนาะจ้า ไป ติดกันเลยว่าเราสิติดตรงใดเนาะ นี่ว่ามีกะติดแล้วเลยเนาะ ใส่หัวใจเลยว่ามิดว่า มีตัดใส่ ติดใส่ใจเลยเนาะจ้า เฮาบ่มีสำทองนะ ในวันนี้เดียวนะ เพิ่นก็สิมีแต่ละชื่อเนาะจ้า ทุกคนจ้า คนก็มากราบไหว้หลายหลายจ้า ตั้งได้บ่
เลยมา
แต่เฮาที่เราก็ตั้งอยู่ปะ ไปตั้งอยู่แล้ว เปิดเสียงเพิ่น จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหลังจากที่เฮาได้อันปิดทองหลังพระแล้วเนาะบ่มิดเนาะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเฮาก็สิพาทุกคนเนาะไปอันซื้ออาหารไปให้อันน้องปลากินเลยเนาะว่าซั่นจ้า
เฮ็ดบุญเนาะ อาหารป่า ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะจ้ะทุกคนเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า อากาศเย็นขนาดเลย
ถ้าค่ำๆกว่านี้เนาะอากาศสิดี
เนาะค่ำกว่านี้คนแฮ่งสิหลาย
มานั่งชิลๆ <laughs> ป่า นี่เบิ่งเรือ ชมเรือ
พี่โบ๊ท ตั้งอยู่กับเรือคือหอนแท้
นี่ข้างในนี่
โอ้ขนาดคือสิเย็นจัง โอ้บ่ได้บรรยากาศ
มันยังแดดมันแดด โอ้ บอกว่า FC เอาบุญนำกันเด้อ เห็นบ่
เด้อมาให้อาหารปลานำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง FC จ๋า ว้าว ฝั่งนี้จะเป็นปลาตัวน้อยแต่ว่ายังอันนั้น
ผู้ข้างหน้า เดี๋ยวก่อน
บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามขนาดจ้า เย็นเลยคะแนนว่าใกล้แม่น้ำนะคือว่าเย็นเลย
ฝั่งนั้นก็สิเป็นอันตลาดปทุมแหละพี่น้องนะนู้น
แค่ใดบ่มี
แดดยังอันนี้เนาะ
ยังฮ้อนแดดอยู่
ยังแดด นั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศ
ไปนี่ ຈ້າ ນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອດຶງຂົນຊາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອສົ່ງສິນຄ້າເພິ່ນເນາະ. ປ້າ ບັກໃຫຍ່ເລີຍເນາະຈ້າເນາະ ສາມລຳເລີຍເນາະ ເຮືອລຳນ້ອຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລາກເຮືອຕັ້ງສາມລຳບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເລີຍເນາະຈ້າເນາະ. ປ້າ ເກັ່ງຄັກເກັ່ງແນ່ເນາະຈ້າ. ປ້າ ຍາວຄັກ. ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກໍປ້າ ພຸ້ນ ທາງເພິ່ນກໍແກ່ມາເນາະທຸກຄົນ. ໃນກັບເຮືອສົ່ງສິນຄ້າເພິ່ນຄືກັນເນາະ ແກ່ຫີນແກ່ຊາຍ ວ່າສາວແກ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍອັນຮູ້ປານໃດເນາະຈ້າ. ໃຫຍ່ຄັກໃຫຍ່ແນ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດເຢັນຄັກເນາະຈ້າ ພຸ້ນນະ ປ້າ ແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາເພິ່ນກວ້າງໃຫຍ່ແຮງເນາະຈ້າເນາະ. ພຸ້ນ ປາດໂທ້ ສຸດແສງຫູແສງຕາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ ແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາເນາະ. ງາມຄັກງາມແນ່ຈ້າ. ສອງຝັ່ງກໍຊິມີເຮືອນຄົນ ຫຼືວ່າເປັນວັດນຳເນາະຈ້າທຸກຄົນ. ຝັ່ງນັ້ນກໍຊິເປັນວັດເນາະຈ້າ. ລົມເຢັນຄັກຈ້າ. ເພິ່ນພາລູກພາຫຼານມາໃຫ້ອາຫານປາຈ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກໍວັນຢຸດເນາະຈ້າ. ຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ ຄລິບສາວແກ້ວພາຍ່າງຊົມວັດມະຂາມເນາະ ແລ້ວກະເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດຄົນໄທເພິ່ນມາເຮັດບຸນເຮັດທານເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ກໍຍອມຮັບເລີຍວ່າຄົນໄທເພິ່ນນີ້ຄືແບບມີຈິດໃຈທີ່ແບບວ່າເອື້ອອ້ອມອາລີ ແລ້ວກໍມັກເຮັດບຸນເນາະຈ້າເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ໂອກາດຄົນຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເບິ່ງຈາກທີ່ເຮົາເຫັນຜ່ານມາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ສາວແກ້ວກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະຈ້າທຸກຄົນເນາະ. ຄັນແນວວ່າມັກຄລິບນີ້ກໍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ສາວລາວສາວສະຫວັນແດ່ເດີຈ້າເດີ ເພື່ອໃຫ້ສາວລາວມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະຈ້າເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທັງຫຼາຍໄວ້ກ່ອນເດີຈ້າເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າ ບາຍບາຍ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງຈ້າ.